ยังไงฮะ
นี่ก็ดูทางด้านฝั่ง back to back อยู่นะแล้วครับภาพตัดมาครับ
เซเว่น ฟาลคอนเขา move มาตรงนี้แล้วแอคชั่นนะปิดทางด้านของโบราณไปพาวเวอร์ซีแม่ยิงเร็วไปนิดนึงแต่ว่ารถ
แล้วลากมามุมนี้อุ้ยเม็ดเดียวเอาให้ตายโยนพี่ขึ้นมาเพื่อน
อืดๆ แม่ชนหินตุ้มแม่ไม่ชนตรงนี้
โอ้โห
โอ้โหเหนียวจัดครับผมมุมนี้
ขาดเม็ดเดียวผู้ชมครับตรงนี้ครับควัก UMP ขึ้นมาไม่ทันนะแกลงเนินต่ำไปก่อน
โอ้โห
นะครับผมแม่สาธุบูไปเจอคนที
ยิ้มเลยยิ้มออกเลยตรงนี้โอ้ 6 million 6 million
<laughs> ต้องเอาไว้นะตรงนี้นะ
<laughs> โอ้
ครับอ่ะทางด้านของเพลย์โซนอัปเดตมาคุณผู้ชมครับตรงนี้ครับวงเปิดมาเนี่ยเฟสแรกคือขวาล่างเลยครับแวมไพร์ของเราอยู่ที่หัวสะพานทางด้านซ้ายมือนะครับผม
เอาฮะ แวมไพร์ก็สไตล์เดิมนะค่อยๆ move ครับผมซึ่ง คือด้วย timing การเล่นของทุกทีมเนี่ยเหมือนจะเล่นแบบไวเล่นกลางวงนะทำให้แวมไพร์ก็มีโอกาสเข้าไปได้ลึกๆเหมือนกันนะตอนนี้ต้องรอดูวงอัปเดตนะ
ครับ คือตอนนี้แวมไพร์ผมว่าดูอยู่ว่าเอ๊ะถ้าลงล่างเนี่ยจะลงล่างเลยแต่ถ้าขวาแบบนี้
ขวาสุด
น่าจะไม่ลงล่างแล้ว
น่าจะไม่ลงแล้วฮะ
โอ้โหแต่ว่าแบบนี้เข้าวงยากครับคุณอาร์ตแวมไพร์เพราะว่าพื้นที่เล่นน้อยครับ
ครับ ใช่ฮะ
น้ำเกินครึ่งคุณผู้ชม
ถูกต้อง
นะครับผมที่เป็นพื้นที่เล่นไม่ได้ครับในเฟสนี้แล้วโอ้โหคนยังแน่นอยู่เลยอาจจะต้องเล่นเกาะขอบ
ใช่ฮะ
play zone เรื่อยๆถ้าแวมไพร์อยากจะ save ในเกมนี้
ใช่ฮะน่าจะต้องแบบเล่น timing แบบตาม blue zone ไปเลยนะให้ทีมอื่นเข้าไปก่อน
ตามวงเลยคือวง เรียกได้ว่าวงแบบบีบชนหลังเลย
ถูกต้องฮะ
นะครับผมกิ้งโชว์ไปหนึ่งทีตรงนี้
นี่ไง โชว์ อันนี้กิ้งหลายตลบกว่าทางด้านของฟาลคอนอีกนะแต่ไม่มีคนเฮนะครับผม
ไม่มีเฮ รถไม่ทองหรือเปล่า
<laughs> รถไม่ทองนะ ปีก้ายังไงมุมนี้นอนยิงซะเลยฮะแล้วโปโลไปได้หน้าของโซอาร์ตก่อนมุมนี้จะลากรถระเบิดหรือเปล่าแม่ยังไม่ได้ครับผม
โอ้โหโดนรับทั้งหน้าทั้งหลังครับสำหรับด้านฝั่งของบล็อกครับเข้ามาด้านบริเวณไมต้าครับเจอด้านฝั่ง back to back รับอยู่แล้วเหมือนเห็นหัวโผล่
เห็นแล้ว
เอาละดิ ไฟไล่มาก่อนครับตรงนี้คิวสวิตครับแม่ทิสมีก็ต้อง smoke ปิดหลังไว้เพราะว่าโดนหลังยิงไล่มาจากด้านฝั่งซีวายสปอร์ต
โอ้โหบล็อก โดนทุกทางเลยฮะตอนนี้แล้วท็อปครับไปได้หน้าของเพนสูเหลือแค่2คนที่ยืนอยู่มุมนี้แต่ว่ามีอีกฝั่งหนึ่งเขาคลอสมาด้วยฮะ
วิกฤตจัดๆเหมือนกันหน้าหลังเลยครับคุณอาร์ตครับเข้าเมืองยังไงและปีก้าครับเก็บทางด้านฝั่งของเฮ้ยคิวสวิตจาก
โอ้โหนอนยิง กันริมหาด
back to back เดี๋ยวฮะพี่ผิดทีม
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยว
ก็ว่าทำไมมี8คนไม่ใช่
นะฮะพี่ไปยิงมุมบนนะครับผม
โอ้โหยังไง
โอ้โห แล้วจังหวะชิดมาง้างเนตจากท็อปครับขึ้นรถปาระเบิดตรงนี้
เฮ้ยเราได้ปะน่ะ
เท่จัดๆนะครับผม
ไม่ถึงครับผมมุมนี้แล้วเป็นดาวโตครับไปได้
ไม่ถึงครับห่างไปเยอะ
one shot ครับผมน็อกดาวไป
ครับ PGS นั่นเองนะครับ
ยังไง ตัวแล้วเรียบร้อยเหมือนจะโดนปิดยังไงฮะตอนนี้แล้วอ้าว
แล้วโซ อุ้ย
ไปโดนเหมือนกันครับเป็นใครเอ่ย
เหมือนมีโซมาเข้าด้านหลังครับคุณอาร์ตโอ้โห
อากาชา 4 ทีม โอ้โห ยังไงฮะ4ทีมอยู่ริมหาดกันหมดเลยครับผมตรงนี้แล้ว โอซีทางน้ำไปได้หน้าของกาดาฟี่
ใช่ครับนี่ฮะอักชาเก็บทางด้านฝั่งของท็อปครับจากซีวายสปอร์ตได้ออกจากเกมไปเลยครับซิวัต
ยังไง ครับ
จะไปเล่นบล็อกก็จะไปเคมบล็อกก็โดนหลังเข้าครับไปไม่ได้ก็เข้าไม่สุด
เสียหายกันไปคนละหนึ่งแต่ว่าทีมโซฮะได้กำไรครับผมมุมนี้แต่ว่าแวมไพร์จะมาติดอีกทีหรือเปล่า
นะครับผม ได้กำไรครับแล้วแวมไพร์ ขอเกมหลังอีกทีแล้วกัน
โอ้5 ทีม
นะครับผม ถ้าปิดหลังสุดเลยนะผมบอกเลยแวมไพร์ยิ้มเหมือนกันนะแต่ว่าต้องระวังหลังอีกทีเหมือนกันนะ
ครับ
มากันเยอะขนาดนี้ครับแล้วด้านฝั่งของลินครับจาก TJB ไปโดนเพลโซนน็อกดาวน์ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันแล้วยิงกดต่อจากอักชามาคิวสวิตได้ด้านฝั่งของเบงซูจากบล็อกน็อกดาวน์กันไปแล้วทางด้านฝั่งทิศมีเหลือหนึ่งสุดท้ายโดนด้านโปโลคอสเอโฟแล้วพยายามจะ
โอ้ย
steal kill มาอักชาบอกขอละกันเคาะไปเคาะไปแล้วเป็นโอเมก้าได้ก่อนเบงซูและเหลือทิสมีอุ้ยแต่โดนสวนมาให้แอบก่อนนะครับผม
โอ้ได้หมดเลย โอ้กำไรจะจัดนะผมไฟนี้ทั้งหลอดครับไปเอาหลินครับออกจากเกมไปนะด้วยพาอย่างไงมุมนี้โอเมก้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นสุดไม่ได้โอ้โหโดนยิงหัวมาถอยลงก่อนเลย
โอ้โห ในบ้านครับมีด้านฝั่งของปีก้านะครับผมนะรับอยู่บ้าน3ชั้นนั่นเองครับมุมมันสูงเหลือเกินนะครับโผล่เยอะไม่ได้ครับผมแต่ว่าแวมไพร์ตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้เมื่อกี้เห็นโผล่มาด้านหลังโซไกลๆคุณผู้ชมนะครับแอคชั่นเนี่ยยิงกดมาเคาะใส่มุมนี้แล้วดูดิเคาะโดนเคาะโดนตลอดเคาะโดนตลอดถามจริงแอคชั่น
ครับ นะ เฮ้ย เรื่อยๆเอาเรื่อยๆแม่
โอ้โหก็ยิงเป็นชุดนั่นทีละ3นัด3นัดแล้วโดนทุกชุดนะฮะคุณผู้ชม
ค่อยๆ snap ขึ้นมาแล้ว first shot คือดีจัดๆครับผมแล้วเขา reset เลือดขึ้นมาแล้วครับผมกอบลิน
โอ้โหเติมยาขึ้นมาอย่างไวเหมือนกันครับโซครับตรงนี้และเนตไป
เฮ้ยเนตแอคชั่น คว้างไป ปึ๊บแล้วจอตัดมาดู map กันก่อน
แล้วแวมไพร์เราวนไปแล้วคุณผู้ชมครับตรงนี้อ้อมขึ้นด้านบนไปนะครับด้านบนของเมืองไมต้านะครับหาทางเข้าวง
เฮ้ยสวยอยู่นะมุมนี้
สวยๆเลย
วงดีซ้ายปั๊บ
กลับไมต้ามาปุ๊บยิ้มเลยนะตรงนี้นะครับผมเอ้ย
ปึ๊บโอ้ย move กันเร็วมากนะ phase นี้
เมื่อกี้เดอะแฟตเฮ้ย
แม่ move กันไวจริง
อะไรครับเนี่ย
นะแล้วโอ้โห
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
วง
นะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้วงกินน้ำเกินครึ่งครับตรงนี้เจ้าบ้านก็ร้องเหมือนกันนะ
โอ้โห โอ้เหลือเชื่อกับวงจริงๆครับผมตอนนี้
อุ้ยแต่ว่า AT7 ครับไปเรียบริมน้ำได้แบบนี้
สวยจัดอุ้ยแต่ว่ายังมีบ้านตรงประมาณแยกทางด้านขวาของแวมไพร์
สวยๆเลยนะ แวมไพร์นะครับให้เล่นอยู่แต่ว่าจังหวะเดียวกันครับมีแดมบอลทิ่มมาพร้อมๆกันนะเดี๋ยวต้องดูครับจังหวะ
นะ โอ้โหแดมบอล ยังมีเหลือหลังซ้ายมีอีกหลังนะแดมบอลไปอีกหน่อย
move นิดนึงนิดนึงนิดนึง แวมไพร์แดมบอลตรงนี้อย่าเพิ่งยิงกันเพื่อนเราเพื่อนบ้านกัน
เออ ถูกต้อง
โอ้เราเพื่อนบ้านกันประเทศข้างเคียงแล้วรถสะบัดรถสะบัดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งประเทศข้างเคียงแล้วไม่เอาอย่างงี้ฮะสั่งบอกไม่คุยด้วย
ไอ้รถสะบัด อ้าว แม
นะครับผม่
แล้วเขา โอ้
สโตนครับโดนตัดจังหวะมูฟ
เฮ้ยแต่ว่าเขาเลือกพื้นที่เล่นนะเขาไม่ได้เลือกมาซ้ำครับผม
ครับผม
แม่แต่ว่าการที่จะไหลไปชุบเนี่ยมีโอกาสจะเสียเพิ่มอีกคนนะต้องดูการตัดสินใจแล้ว
แล้วชน
CXC ครับไม่ได้เฟโร่ครับ
ครับผม
โอ้แล้วตัดสินใจมาเล่นบ้านนี้กันถึง2ทีมเราเป็นคอได้จูนี่เอาคืน
อะไรเป็นคอ อ้าวขอยากันนะตรงนี้จังหวะขับผ่านมาแล้วแดมบอลเกมมิ่งเจอแล้วเป็นคอลาก2เลยครับแล้วชเวฟได้ฝั่งจูนี่ออกเก็บกันไปกอบรินครับไปได้ทางราอูฟนะครับจากด้านนิกบ้าบาและดีๆกันเนตเก็บทางด้าน
เอา2 เลย นี่ไง
5-2 ครับฟรีโร่ออกเกมครับ
แม่บอกให้ไปไม่ไปวนกลับมาฮะเรียบร้อยเลยฮะเดมอน
น่าติดใจอะไรตรงนี้นักไม่รู้นะแวมไพร์บอกนะครับผม
โอ้โหนี่ฮะแล้วชเวฟครับไปได้หน้าของไลนิ่งเฮ้ย
อุ้ย steal kill มาฮะตรงนี้คุณนะแล้วสโตนยังไม่ตายด้วยครับตรงนี้
แต่อันตรายเหมือนกันนะถ้ากลับไปชุบฮะ
งั้นรอคานกลับมาบ้านแล้วกันนะ
ค่อยๆคานมานะตรงนี้ โอ้
อาจจะไกลนิดนึง
นะ
นะครับผม
แต่ถ้าคือคานมาแบบให้ระยะสโมกถึงอะนะแล้วก็ยังได้อยู่ฮะ
ก็ได้อยู่ นะครับให้จังหวะแบบขับรถไปรับง่ายๆหน่อย
ใช่ครับผม
นะครับเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าต้องระวังทีมที่ move เข้าทางด้าน play zone ตอนหลังด้วย
ใช่ฮะ
นะครับทีมที่แบบเล่นตามขอบ play zone เข้ามาอาจจะทำให้ทางด้านฝั่งของ จังหวะออกไปช่วยเพื่อนเนี่ย
ถูกต้องครับ
นะครับโดนยิงได้เหมือนกัน
แต่ผมดูทรงแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะมูฟมาถึงอยู่นะเพราะว่าอย่างที่เห็นแหละบ้านที่อยู่ข้างในวงเนี่ยก็เป็น52ที่ปะทะกันอยู่แล้ว
แต่ว่าตรงนี้ครับคุณอาร์ตครับผมเรื่องหวะรออยู่ครับโอ้โหเบรกก็แต่ว่ายิงหลังไม่ตายหรือจะเชื่อแล้วจังหวะจะหนีมาเรียบร้อยกันไป
ตลอด ไม่ไหว โอ้โดนไหลเข้ามาชิดครับผมแล้วล้าง66ครับไปได้หน้าของฟราน96นะ
คุณดูเลือดแอคชั่นนั่นคือโดนยิงหลังจากบอก
แบบกระจึงหนึ่งเฮ้ยแต่ว่าเพมบูรูยังไงฮะ
โอ้โห อุ้ย
ไปได้หน้าของฟาลคอนหรือเปล่านี่ไง
เปิดได้สวย นะครับผมจากด้านฝั่งของโฟร์ไรเวลครับเนียบริมน้ำกันมาแล้วลากเลยครับตรงนี้
เพื่อนอยู่ในเมือง เพื่อนอยู่ในเมืองไม่เอานะตรงนี้ฮะอ้อกมาเล่นเรียบร้อย
โอ ย ครับผมนี่ครับเป็นในด้านฝั่งดราม่าคุณผู้ชมครับจากฟาลคอนโดนตัดไปก่อนหนึ่งคนเหมือนกัน
ครับ น่าจะมาหาพื้นที่สเกลให้เพื่อนนะแต่ว่าเรียบร้อยฮะตอนนี้โดนดักทั้งซ้ายทั้งขวามีหมดแล้วครับ
ใช่ครับดูกันนะ2ทีมนี้ระหว่างฟาลคอนกับแวมไพร์คุณผู้ชมครับทีมไหนไปก่อนเกมนั้นเกมนี้นะครับอีกทีมหนึ่งยิ้มเลย
ถูกต้องครับผม
นะครับผม
เฮ้ยแล้วแวมไพร์4ขีด กลับขึ้นมาแล้วสโตน
เอ้า ดึงกลับซาได้ครับคุณผู้ชมครับสโตนคานกลับมาบ้านของจริงผมบอกเลย
โอ้โห เอาละนะครับผม
ต้องบอกว่าจริงๆบ้านกับตรงที่ทางด้านสโตนน็อกมันไม่ได้ไกลกันมากด้วยแหละทุ่งโล่งๆตรงนั้น
ใช่ถูกต้องครับ แล้วคือวงมีโอกาสไปจบแถวบ้านของแวมไพร์ด้วยนะ
ครับผมดูอยู่กลางวงนี่ไง
นี่ไงกลางวงเลย
สวยๆคุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วดู
โอ้โหเอาเราเฮแทนในฮอล
<laughs> นะฮะแล้วดูด้านฝั่งฟาลคอนคุณผู้ชมครับขอบวงฮะ
ในฮอเขาเงียบไปแล้ว ถูกต้องฮะ
โอ้เข้าวงเขาผมบอกเลยครับมีคนรับอีกเพียบนะครับ USG 4 Rival รับให้เราแล้ว
ผมบอกเลยว่า ใช่ฮะ
นะครับแต่ว่าเราเองก็ต้องระวังโดนที่บ้านเหมือนกัน
ถูกต้องครับผมฟาลคอนคือ ถ้าพูดกันตามตรงอะผมมองว่าเข้าวงยากอยู่พอสมควรนะตอนนี้
เข้าวงยากเลยครับ 2ทีมรับด้านหน้าแล้วเหลือ3คนด้วยคุณนะแล้วดูครับรถมีคันเดียวตรงนี้
โอ้โหแล้วคือนั่งได้ 2คนนะฮะคันนี้ซิ่งก็จริงแต่ได้แค่2คน
แม่ ยังไง แล้วจังหวะออกมาครับ USG บอกมารออยู่แล้วแล้วลากมามุมนี้ฟาลคอนวนขึ้นมาโอ้ยอมเจ็บวง
อุ้ยเอาเซฟ
ยอมเจ็บครับตรงนี้ แม
ยังไง่ไหลขวาออกไป
ยอมเจ็บแต่ไม่ยอมจบวนมาเรื่อยๆ
เอ้าแต่เจอบ้านให้เล่นเฉยเลยฮะขอบวง
ขอบวงด้วยครับแม่ฟาลคอนครับยังถือว่าดวงดี
ถูกต้องฮะ
นะครับผมมีที่เล่นตบมือถึงรออะไรกันตรงนี้มีที่เล่น้
โอ มูฟซวยมูฟซวยเขาบอกตอนนี้
มุบสวย <laughs> แต่ว่ามาได้2คน
นะ
นะครับ
ผมพอแปลออกอยู่ตรงนี้
ภาพตัดมาผู้ชมครับตรงนี้ทางด้านฝั่งของฟรีจากนิกมาครับเช็คในบ้านกันอยู่เหมือนกันว่าแต่ว่าริมน้ำในทางด้านของโซนไมต้านี่เดือดไม่แพ้กันคุณผู้ชมครับ
นะ แน่นจัดๆเลยฮะมุมนี้ ยังไงแล้วเป็นทีมโซอีกแล้วฮะที่ยิงแบบ แจมฟรีทุกไฟเลยฮะแล้วโปโลไปได้พิก้าโอ้โหแบบนี้
ยิงไปเรื่อยจัดๆครับ โอ้โหจังหวะ
เล่นยากแล้วฮะ
นี่ฮะ back to back กำลังจะ fight กันด้านฝั่งซิวาดครับแต่โซแกแจมเข้ามาแล้วเป็น jumper ไปได้สโตนโดน
เอ้าจัมเปอร์
headshot ไปไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะอย่าตบมือนะตรงนี้ไม่เกี่ยวกัน
ยังไงฮะไม่แน่ใจว่าเขามาชิดหรือว่ายิงจากระยะไกลนะ
ใช่ครับ
ขอให้เป็นการยิงจากระยะไกลแล้วกันนะตอนนี้นะครับผม
อาจจะได้ reset กันได้นะนั่นเอง
ถูกต้องฮะ
นะครับ
ยังไงฮะมุมนี้ back to back fight กับ Stalwart ครับแล้วมีทีมโซรอแจมอยู่แล้วครับผม
ครับผมแล้วคุณอาดูคะแนนตอนนี้ real time กันเรานำทางด้านฟอลคอนมา5คะแนนแล้ว
5 คะแนนนะครับผมแล้วนี่ไงโบกี้โอพี
นะครับผม ครับ
แม่มายิงเล้าผมโดนสวนไปเหมือนกันนะโดนน็อกดาวน์ไปด้วยรถระเบิดนะแล้วโปโลครับไปได้พิก้าไหลตายไปเรียบร้อย
ครับผมแค่จังหวะขอบวงตรงนี้ก็เล่นกันยากแล้วด้านฝั่งเพลนก็ไปโดนในด้านฝั่งโชโกครับน็อกดาวน์เหมือนกันครับ 5-2 เกมมิ่งเพลนและโดนซ้ำออกจากเกมไปเลยโดยด้านโชโกครับ
ยังไง ครับ เขา move มานะยิงเป็นระยะไกล
move มาไกลๆ
ถูกต้องฮะ
นะครับถ้าเขา option หมดเมื่อไหร่แวมไพร์สวนนะผมบอกเลย
โอ้โหถูกต้องฮะ
นะฮะมุมนี้มีเนินครับด้านหน้าแต่ว่าด้านหลังบ้านเปิดให้ด้านแวมไพร์ยิงนะครับ
เหมือนจะ option ไม่ถึงนะตรงนี้น่าจะต้องลงจากตัวบ้านไปฮะถ้าจะคว้าง option จริงๆแต่ มีโอกาสเสี่ยงโดนน็อกดาวน์นะครับผม
ไม่คุ้ม ใช่ครับเล่นในบ้านดีกว่ารอยิงฟรีๆนะครับแต่ว่าต้องดูกันนะจังหวะรับเพื่อตรงนี้จะมีใครมาทิ่มหรือเปล่า
ใช่ครับผม
นะครับเราเล่นกระจายกันด้วยคนละหลัง
เดี๋ยวดูฮะทีมโซฮะปล่อยให้บวกกันไปก่อนนะผมไหลเข้ามาใน play zone นะ
นะครับ โอ้ ย แล้วดูโซกันเล่นครับ set smoke เข้ามาขอบ play zone คุณผู้ชมนะครับจังหวะไหลเนียนเข้ามา action คือเฮ้ยได้ยินเสียงรถนะเอ๊ะแต่รถไปไหนนะครับ
เนินบางพอดีแล้วเอาอุ้ยเหลือหนึ่งยังไงสกาย
อุ้ย โอ้โหกระโดด2ทีตรงนี้ทางด้านสกายครับหายไปฮะ99เหลือ1
ผิวจัดนะมุมนี้ยังถอยกลับไปได้ครับแต่ว่า
โอ
back to back ล็อกตายเลยแล้วสโตนเอาคืนนะตรงนี้
้ แอปปี้ครับ
แฮปปี้น็อกดาวน์ไปนะมุมนี้ครับผม ยังไงโมท็อป
แอคชั่นครับแกเน็ตได้ทางด้านฝั่งคิวสวิตมาคุณอาร์ตครับแล้วไฟย้ำไปอีกหนึ่งทีครับดักไว้อยู่ตรงนี้แต่ว่าไฟเวลาไม่ถึงครับ
อุ้ยไม่ถึง
แล้วเพชรบุรีครับไปโดนทางด้านฝั่งของยูจีน็อกดาวน์อีกคนนึง
โอ้เหมือน option จะหมดหรือเปล่าครับแบบนี้แล้วชเวฟครับได้เอฟฟี่ปิดไปแล้วฮะบวกมาอีกหนึ่ง
โอ้โห รัวๆแบบนี้ทำไมไม่ตบมือล่ะครับ
แม่ โอ้โห
อ่ะ
ยังไงฮะในหอค่อนข้างเงียบนะแต่ว่าตอนนี้ต้องอยู่ที่วงถัดไปแล้วครับผม
ใช่ครับนะเข้ากลางวงทีขอร้องละนะครับปรากฏส่งขึ้นบนนะ
นั่นน่ะสิโอ้โห
กลัวๆเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันคุณผู้ชมครับทางด้านฝั่งเพลโซนครับแล้วนี่ครับทางด้านฝั่ง J7 ครับไปได้สกายครับจากซีไวสปอร์ตมาแล้วจบอันดับ15ไปเลยครับ
เฮ้ย วงซ้ายแล้วแวมไพร์ยังเกาะขอบวงอยู่ฟาลคอนยากมากๆครับผมสำหรับเฟสนี้
โอ้โห เขาอยู่ขวาบนสุดคุณผู้ชมครับวงเด้งส่งซ้ายสุดครับโอ้โหหมอบทันทีตรงนี้
โอ้ย
สตีวาร์ดอีสปอร์ตนะครับผมเกมเร็วนั่นเองครับถึงกับเครียดเลยครับคุณอาร์ต
น่าจะเซ็งนะเพราะว่าผลงานเอาจริงๆอ่ะมาดีเหมือนกันในช่วงแรกๆนะแต่วันนี้คือบูดไปเลยอะ
ใช่ครับ โอ้โหนะถึงกระซึมนะตรงนี้นะ
ตึมจริงนะครับผม
ซึมจัดเลยครับนี่แหละคุณผู้ชมครับเสน่ห์ของอีสปอร์ตนะครับมีผู้แพ้มีผู้ชนะ
ใช่ฮะ ใช่แล้วครับ
นะครับสุดท้ายนะครับแชมป์มีคนเดียว
นั่นก็คือแวมไพร์
แวมไพร์นะครับผมแล้วดูทางด้านฟาลคอนจังหวะ move เข้ามา
<laughs> โอ้โห
แต่ว่ายังไม่ถึงขอบ play zone
ถูกต้องครับเขาก็เน้นเหมือนกันนะ
นะครับเหมือนชิดทีละบ้านไป
ค่อยๆเล่นไปอยู่ที่ว่าการ fight ของเขาแล้วว่าจะเอา
โอ้โห
kill มาได้หรือเปล่านะครับ
ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับจังหวะ replay ซีวายสปอร์ตก็โดนวงไล่นะครับจะเข้าวงไม่ได้ก็เจอใบสันล่า53 นัดนะกะไม่ให้ออกเลยทีเดียว
ถูกต้องฮะ
นะครับ
ยังไงฮะแล้ววาสครับไปได้ใครเอ่ยเป็นทางด้านของดีๆนะจาก ISG มุมนี้ไม่จบกันจริงๆนะแล้วเซฟไปได้โอเมก้าส่งน็อกดาวน์ไป คูเนตไปไม่เจอใครครับผม
ครับผมสุดท้ายต้องเข้าวงทั้งคู่อันนี้แบกเพื่อนไปก่อนแล้วกันวงกำลังจะมาแล้วครับเอาเพื่อนมาที่
แบกซะเลย
safe safe กันดึงกันนะโอ้ แค่จังหวะแบกเข้ามามุมไม่แอบสักหลังกล่องมงกล่องไม้หน่อยแหละพี่นะครับตรงนี้ดากูกระโดดต่อยมาอ้าวสวัสดีนี่ไง
โอ้แล้ว จริง ทำไมอ่ะ จ้าเอ๋ มาชุบตรงนี้
เอาโหแล้วเหลือหนึ่งปิดไม่ลงก็ดากูวาดออมซ้ายกันมาเหมือนกันตรงนี้ยิงขู่เรียกไปหนึ่งนัด
โอ้
และจังหวะสเปรย์มุมนี้เจอสวนมาจากด้านฝั่ง UNB แล้วไกลว่าฟอลคอนซีก็เก็บด้านฝั่งวาดน็อกดาวไปแทนอะไรครับเนี่ยและจังหวะโถมเข้ามาดากูโดนสวนจาก RSG โอ้โหเปิดก่อนได้หนึ่งยิงไว้เจ็บแต่ปิดไม่ลงครับ
เรียบร้อยหรือเปล่าอุ้ยเอาไม่ขาด โอ้โห แต่เอาตรงๆนะคือชุบตรงไหนก็ได้อะมันไม่ใช่ตรงนั้นอ่ะ
โล่งเหลือเกิน
หรือว่าเป็นสูตรไงนี่เลยได้2คิวเลย
ล่อซื้อเหรอ
ล่อซื้อ
โอ้เหลือจะเชื่อเรื่องนี้นะฮะแหม
ผมว่าคนถ้าผมเป็นคนน็อกเนี่ยผมแบบโอ้โหมือสั่นไปแล้วช็อตนี้
ตลกจัดๆแล้วจังหวะวิ่งมาของฟอลคอนแล้วเจอในด้านฝั่งของคิงสเกอร์รับไปหนึ่งก่อนครับเนเวอร์อโลน
โอ้โหฟอลคอนโดนเปิดก่อน อย่างที่บอกเขายากมากๆครับผมสำหรับฟอลคอน
ผมว่าน้ำมันรถหมดด้วยนะคุณอาร์ตว่าทำไมขับมาแล้วแกจอดตรงนี้นะฮะ
ยังไง ถูกต้องฮะแล้วโอ้โหโดนวงมาเจ็บๆเลยฮะแล้ว
โอ้โหแล้ววิ่ง
เช็คชื่อแล้วด้วยฮะสำหรับ TJB แล้วเขาเจอก่อนอยู่เซฟแล้วโดนน็อกอีกหนึ่ง
ใจครับ แล้วปาดยิงมาโอ้โหนอนไม่เนียน
เหลือคนเดียว
นอนไม่เนียนเหลือคนเดียวตายไป
คนนี้ 6ล้าน
เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยโอ้โหฟอลคอน
เรียบร้อยโอ้โหสุลต่าน
แม่ตบมือทำไม
ไทยแลนด์ แต่ถือว่า GG ฮะตรงนี้สำหรับฟอลคอนนะเล่นได้ดีมากครับสำหรับวันนี้
เอาเลยครับ ใช่ครับจบอันดับ12 ไปครับแล้วดูด้านฝั่งแดนบอลจบ 11 ไปเลยคุณผู้ชมเหมือนกันตอนนี้เหลือ 10 ทีมสุดท้ายนะครับจังหวะไหลเข้า play zone กันมา IG เข้าวงไม่ได้เหมือนกันครับโดนรับด้านหน้าจาก AT7 ชเวฟไปได้ด้านฟอเรสมาคิวฟีดีเลยขออภัยด้วยแล้วเป็นด้านแวมไพร์ครับยิงเก็บไปเลยโอ้ TJB นะครับผม RSG ด้วยเหมือนกันนะครับผมแม่ขออภัยนะครับนี่เลยเป็นคอไปได้ฟอเรสซีคนสุดท้ายจาก RSG มาคุณอาร์ต
โอ้โหปืนนี่แบบ ปืนเลี่ยมทองมาเลยฮะตอนนี้ฟุก TH
นะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าสุดตาแล้ว
สุลต่านนะตรงนี้
นะครับนี่ครับบ้านขอบ play zone ขึ้นรถกันมาวงเด้งซ้ายไปคุณผู้ชมครับไปเข้าทางด้านฝั่งของโซครับ
เอาฮะโอ้โหแล้วแบบนี้ล็อกตายเลยฮะมีโอกาสจะได้คิวเพิ่มหรือเปล่าแต่ว่า timing วงออกพร้อมๆกันนะ
ครับผม
เอ็กซ์เรย์ครับไปได้ทางของโปโลฮะน็อกดาวน์ไป
และนี่ฮะโอ้โหเล็งมุมเดิมครับแล้วเมื่อคู่ทางด้านโซนแกไปน็อกทางด้านฝั่ง
โตนครับ
TJB ไปด้วยเหมือนกันนะคุณอาร์ตแล้วดูว่าเล็งมามุมนี้เหมือนรู้ว่ามีด้านฝั่ง
ครับผม
Forever อยู่แต่ว่าเอายังไงดีอ่ะแล้วเปิดโล่งไปครับ
โอ้ย มาจากไหน
โอ้หน้าต่างข้างหลังครับเมื่อกี้
โอ้ซ้ายมือเมื่อกี้
ที่ไปยิงเรียกเขาไง
ไปยิงเรียกเขาฮะตรงนี้แต่ว่าแม่ห้ลุดโฟกัสไปนิดเดียว
โอ นะครับเจอเขาสวนมาก็ต้องรีบชุบกันแบบนี้ครับเพราะวงกำลังจะบีบมา15วิคุณผู้ชมครับตรงนี้แล้วฟุกเทสแกไหลออกขวามาแกเนตเข้าใส่ทางด้านฝั่งของโฟไรเวลคือตอนนี้แกไม่กะเข้าวงแล้วทางด้านฝั่งของแวมไพร์
นะฮะ ตีแล้วแต่
เอาแต้มแล้ว
ถ้าเช็ค feed จริงๆเนี่ยเชื่อว่านักกีฬาน่าจะรู้แล้วแหละนะตอนนี้นะครับผม
ครับผม แล้ว nade ไปครับฟุกเทียสโดนทางด้านฝั่งเบรูน็อกดาวน์จังหวะขึ้นไป
โอ้โห
nade โดนสวนมาฟุกเทียสโดนน็อกสวนจากด้านฝั่งโวกี้เหมือนกันนะครับแล้วโวกี้น็อกเสร็จกระโดดใส่เลยครับคุณอาร์ต
เอาแล้วมีสวนมาโอ้โหแต่เน่ของเชเวฟ
แล้ว nade ย้ำมาจากชเวฟ สวยๆครับต้องปล่อยในด้านฝั่งฟุกไปแต่ว่าจังหวะไหลขึ้นรถมาแบบนี้ครับแล้วโวกี้กระโดดอยู่ชเวฟได้บายยิงแล้วอุ้ย
บายบาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ได้บายจากแวม่ไพร์สปอร์ตคุณผู้ชมตรงนี้ชเวฟสวยๆเลยครับแล้วเข้าวงกันมาขอ
แม
play zone เนียนๆเอารถบังขวากันไว้ set up smoke ปิดซ้ายกันไว้ก่อนแล้วด้านฝั่งโซครับแกเนเก็บด้านฝั่งม็อบจบอันดับที่8ไปเหมือนกัน
ยังไงครับผมมุมนี้นะของ TJB รู้ชัดเจนนะว่ามีคนเข้ามาชิดแต่ว่าโดนสเปรย์กดมาจากสโตนยังไงมุมนี้ยังไม่ได้ครับผม โอ้โหแล้วโปรสโมกปิดไปก่อนครับแต่เขาเหมือนพยายามจะเข้ามา option นะแล้วเฟกครับไปได้นะของ GK1 โอ้โดนหลายทางเกินไปครับผมแบบนี้จะมา nade ปิดไม่น่าได้หรือเปล่าแล้วนี่เดนิสแบงค์จบอันดับที่7ไป
เล่นไม่ได้ครับผม แม่เซเลนซ่าเก็บทางด้านฝั่งของ B2B ไปด้วยเหมือนกันนั่นเองคุณผู้ชมครับเหลือ6ทีมสุดท้ายแล้วตอนนี้กันแล้วดูโซครับมุมค่อนข้างสวยได้ไปทั้งหมดตอนนี้7 kill แล้วครับคุณผู้ชมนะครับ
โอ้โหดูมาพื้นที่ค่อนข้างสวยเลยแล้วจะเวฟมาไปได้เซดาเทซาแต่แม่ไม่ไหว
อุ้ยแล้วลากมา 1จะลาก2 มาโอ้ย โดนสวนจากฟานครับเป็นเรเวนคอร์โดนน็อกดาวน์ไปได้เองแต่ว่าสวนทางด้านฝั่ง AT7 น็อกดาวน์ไป2คนคุณอาตรงนี้
โอ้แล้วเนตไปยังไงฮะ
แล้วเนตมาชเวฟเนต ระเบิดเร็วไปนิดนึงลูกที่2จากชเวฟเองครับเนตขึ้นมายังไง
ได้หรือเปล่า
วีด หายไปไหนฮะเก็บหรือเปล่า
อ้าวเหมือนจะพับกลับมา
ไม่ได้ใช้ครับโอ้โห
โอ้
นะครับ
แล้วยังไงจะตามเก็บงานก่อนมุมนี้จะเดินถ่ายขึ้นมาแต่ยังครับผม อย่าโปะ smoke ก่อนโอ้โหเหมือน smoke จะหมดนะแล้วสโตนนะไป nade ได้เซซ่ายังไงอากาชาได้ทางถิงเซอร์เกอร์ไปแล้วนี่ไงสโตนโดนน็อกดาวน์มาเหมือนกันครับผม
นะครับจังหวะนี้เหมือนเรียกได้ว่าเหนื่อยเหมือนกัน Vampire Esport เหลือคนเดียวครับขึ้นไป nade แล้ว smoke ไว้แล้วก็กลับมาดึงเพื่อนก่อนชเวฟเองครับ save ทางด้านฝั่งเรเวนคอร์ขึ้นมาและ AT7 เหมือนโดนดันซ้ายเข้ามาตรงนี้ก็กลับมาเล่นกับด้านทีมโซก่อนนั่นเองครับกลายเป็นว่าเรียบร้อยครับโซได้เข้ามาเก็บทางด้าน AT7 บนเขาครับแม่แวมไพร์มีโอกาสในการ reset fight ตรงนี้คุณผู้ชมนะครับต้องดูทางด้านฝั่งของนี่ฮะ B2B ว่าจะเอายังไงนะครับ
โอ้ยแต่เขาจุ่มเฮ้ย
อุ้ยเก็บของเหรอของขาด
จุ่มวง
<laughs> ของขาดเหรอ
<laughs> ของขาดหรือเปล่า
โอ้ยของขาดขนาดนั้นแล้วดูครับแวมไพร์เฮ้ยแบบนี้ไหลขึ้นซ้ายไปเล่นได้
ตรงนี้ ใช่ฮะโอ้โหแต่วงทีมโซเขามาจริงๆฮะ
นะครับ โอ้
position เกมนี้โอ้ยสวยเลย
เข้า ทีมเดียวเลยคุณอาร์ตครับตอนนี้4ทีมเนี่ยมีแค่โซคนเดียวเลยไหมที่อยู่ในวงใช่ไหมคุณอาร์ต ทีมเดียวเลยคุณผู้ชม
ใช่ฮะทีมเดียวฮะแล้วซีเคียวทั้งวงเลย
นะครับผมนิกมานี่เนียนอยู่เหมือนกันนะครับด้านหลังของด้านฝั่งของโซไป แล้วแวมไพร์ไหลซ้ายขึ้นมาอ่ะแล้วยังไงดีตรงนี้นะครับผม นิกมาฟลิกแล้วนอนอยู่ตรงนี้ในพุ่มเอ้ย
เจอหรือเปล่า
ยังไม่เห็นครับในพุ่มไม้พอดี
หาไม่เจอ มีสโมกปิดอยู่ครับผมเข้าวงค่อนข้างยากเหมือนกันสำหรับแวมไพร์ในเกมนี้ฮะ
โอ้ยแล้ว
เอาเป็นคอเนตไปแล้วอ้าวไปเจอมีพอดี
เอาไปได้ฟรีกันนิกมาโอ้
แม่
ตบที่3ไปคุณผู้ชมครับนิกมาฟรีครับแต่ว่าวิ่งขึ้นมาเจอด้านฝั่งเจเซเว่นเก็บด้านฝั่งสโตนน็อกดาวน์แล้วลากทางด้านสโตนออกเกมเลยด้านฝั่งเจเวแล้วขับรถมาแบบจะได้ขาอะไรเป็นคอตรงนี้ลุกสูงไม่ได้ครับ
เขาใส่สุด โอ้โหลุกไม่ได้ฮะตรงนี้ไม่
โอ้โห แล้วยิงไว้เจ็บจัดแล้วขับรถมาเตรียมบทและแวมไพร์บอดของเราเหลือคนเดียวตรงนี้สู้ชีวิตอยู่เลยเป็นคอสู้ชีวิตแต่ว่าโซมารอเคมโอ้
เอาเป็นคอ แล้วโทรมาเคม
แล้วแวมไพร์จบที่3ไปเลยครับผม
โอ้โหนี่ฮะแล้วขึ้นมาต่อกอมวินยังไงล่างสเปรย์คูณ3มาแล้วเรียบร้อยทีมโซ
โซ
โอ้
Congratulations, you are the PUBG Mobile World Invitational Champions here at Gamers 8.
โอ้โห ยินดีด้วยครับที่คุณเป็นแชมเปี้ยนนะ
What an incredible performance you had throughout. Now, I just got to ask you, try and explain the emotions you're feeling right now, you and your team.
ช่วยอธิบายความรู้สึกตอนนี้หน่อยได้ไหมครับ
ก็บอกว่าตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับแบบความรู้สึกตอนนี้
ดีใจสุดขีดตรงนี้
ขนลุกฮะ
We are mad right now
<laughs> จะแปลยังไงดี We are mad right now นะ
because we are just living in a dream. Because before we come here, we think, okay, we are the champion, but now we get it.
อืม
So that's why it's a really incredible moment right now for our team.
เขารู้สึกว่า
Thank you.
mad มากคือบ้าคลั่ง
فريق Vampire Esport قدروا يحصلون على البطولة.
สุดๆเขาก็เคย พูดเล่นๆแหละว่าเขา อยากเป็นแชมเปี้ยน
حبينا نسالهم السؤال الأول، إيش شعورهم بعد الفوز؟
แต่ ว่าตอนนี้เขาเป็น แชมเปี้ยนจริง ๆแล้วค่ะ
ครับ
وكان شعورهم انه إحنا الآن جالسين نعيش الحلم حقنا، وهذا الشيء اللي إحنا كنا نتمناه من أول ما جينا البطولة، والحلم هذا صار واقع وأخيرا.
อ่ะสรุป เราก็ต้องแปลอิงอยู่ดี นะตรงนี้ โอ้แต่ว่ามันเป็น moment ที่ดีมาก จริง
Well, you came into this tournament, incredibly aggressive play style. We already spoke to many of the casters backstage, and they agree. Opening the tournament with 24 elimination chicken dinner.
อืม เขาพูด ถึงวันแรกค่ะที่ เปิดมาได้อย่าง
Was that a plan the whole time?
สวยงามแล้วแบบว่าทุกคนตกใจมากในการเล่นที่แบบ
Just aggressive, aggressive?
aggressive สุด
ระเบิดพลัง 24 คิว
ๆ ใช่ คือหลาย ๆ ทีมเนี่ยตกใจนะที่เล่นได้แบบ incredible เลยก็คือเล่นได้แบบว่าสุดยอดอ่ะ
ก็ทีมพวกผมเป็นทีม fight อยู่แล้วครับผมเป็นทีมที่เล่นขอบวงครับผมไม่ได้ห่วง position เยอะครับ
อ่ะอันนี้ไม่ต้องแปลเนาะ
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หน้าเกมแล้วก็
ใช่ฮะ
วงแต่ละวงด้วยครับ
So our team in the play style, we play like a aggressive of the all time because my player have the confidence and the shooting skill. So we are playing with the circle very slow and looking to position to fight.
อืม
And also we are vampire. We are very hungry the blood.
โอ้โห we are hungry the blood นะ
فريق Vampire Esport كان يتكلم عن طريقه ال play style حقته وكيف قدروا انه
ก็คือ เราหิวเลือดอยู่ แล้วเพราะเราคือแวมไพร์ ค่ะ
นะฮะ
يفوز وكيف كانت خطته داخل اللعبة.
โอ้โหชอบจริงๆ
يقول تركيزنا احنا نلعب aggressive لأن احنا واثقين من أنفسنا في ادائنا، زيادة على
เราก็เลยหิวไก่ด้วย <laughs> เพราะไก่มี เลือด
ถูกต้อง
كذا في اي أكثر شيء نركز عليه هو ال aim حقنا وال shooting حقنا دائما يكون في محله، وهذا الشيء اللي إحنا ركزنا عليه وهذا الشيء اللي خلانا نفوز البطولة.
โอ้สุด จริง ตรงนี้นะ
Well, I have to ask you one final question before I let you go and before I let you celebrate with the rest of your team.
คำถาม สุดท้าย ค่ะก่อนที่จะปล่อยให้ ไป แล้วก็ได้ celebrate
Is there anything that you would like to say to your fans who have been supporting you throughout this entire year and throughout this tournament?
มีอะไรที่อยาก จะบอกถึง แฟนคลับที่ support พวกคุณอยู่ไหมคะ Vampire Esport
ก็ฝากขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับผมที่คอยเชียร์คอยให้กำลังใจตลอดนะครับผมถึงวันที่ 2พวกผมจะบูดไปแต่วันนี้พวกผมทำเต็มที่แล้วพวกผมได้เป็นแชมป์ของ PMWI แล้วครับผมขอบคุณครับ
วู้ฮู
โอ
They said we are
้
้ขนลุกเลยฮะอันนี้
ขนลุกจริง
100% for this tournament and they are glad to become a champion. Also, thank you, Saudi Arabia, for warming welcome us and
อ๋อ อืมค่ะ
also support
ขอบคุณชาวซาอุดิอาระเบีย
all the tournament.
นะคะที่ต้อนรับพวกเราอย่างดีจริงๆ
Thank you so much. And
แล้ว ก็
thank you for the fan.
ขอบคุณแฟนคลับทุกคน
Hope you enjoy this moment. Thank you.
หวังว่าจะมี ความสุขกับ
You guys have been absolutely incredible, but yes, let's
moment ในครั้งนี้
อา
reconfirm you are the winners of the lion's share of $2 million. The PMWI
โอ้ย
Gamers 8 trophy is yours. Congratulations, everyone in the Gamers 8 arena. Please give it up one more time for Vampire Esports.
Thank you. Thank you so much.
โอ้โห สุด ยอดจริงๆอ่ะ
Thank you so much. You guys have been absolutely incredible. We're going to hand back over to the analyst desk where they can break everything down and round out the tournament.
يعطيكم العافية أعزائي المشاهدين والحضور، راح نتوجه الآن لاستوديو التحليل.